พ่อพูดแล้วพูดแล้วกอดแล้ว อุ้ยโอ้นั่นเห็นว่าผู้บ่าวนอนอ่อนแล้วตามจีครับ ตามจีอย่างเดียวครับ <laughs> ไอ้ยะไอ้ยะเอ้ยเยอะเยอะเยอะโอ้โห
ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
ไปสวย ไปสวย เสียงเลย
จ้ากันลูก นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับเราช่องพังปีใหม่ พังปีใหม่ Channel นะคะ ไปออกกำลังกายจ้า ไปออกกำลังกายเนี่ย แดด พอได้อุ่นๆนะคะ อืมคลายหนาวคลายหนาว ให้เลือดมันแตกสิน <laughs> โอ้โหเลือดมันแตกเฮียงเกาะบ่ให้จับกันเป็นก้อน คลายหนาวคลายหนาวค่ะ อัน เสียงผู้บ่าวคือห้องเอวเอวดีแท้ ไปถามข่าวผู้บ่าวเบิ่งกันนะ มาแต่แสดงเป็นจังไดแน่เตะเข่าพ่อลูกบ่ ฮะไปถามข่าวผู้บ่าวบัวก่อนค่ะพุ่นเสียงผู้บ่าวห้องโอ๊กเอิกอยู่ เราจะไปถามข่าวผู้บ่าวนะคะ ว่าเตะบอลเข้าไหมนะคะ โอ้เจ๊เจ๊ เจ๊ทาง เจ๊ จ้าจ้าค่ะว่า เออจ้าจ้า พี่ปีสิไปหาผู้บ่าวก่อนจักข้าว มาแล้วมาแล้วผ่านเจเข้ามาแล้ว ผู้บ่าวผู้บ่าวลัดให้ผู้บ่าวลัดไปให้
ว่าให้จะได้โอกาสเล่นน้ำ
โอ้ยเขาสิมาเล่นน้ำสระเพิ่นติ <laughs>
หาผู้บ่าวผู้บ่าวมาไปเตะบอล
ไปตามข่าวผู้บ่าวเบิ่งผู้บ่าวมาแต่เตะบอลได้บ่ เตะเข้าจากประตูบ่พี่บัว ปล่อยเลยกำลังคึกเลยพี่บัวว่ากำลังมาแต่อัน เตะบอลเลยเออดำดำขนาดนะ เสียบัวเสียบัว
เตะเขาบ่
เอ้ยเตะบ่เข้าเลยติ โอ้เตะออกไล่ข้าง เอ้ยมาขอกำลังใจก่อนย้ำบายไปอีกบ่นี่
อันบอลนี่เคลียร์เอาขึ้น
ย้ำบายไปอีกบ่
บอลหน่อยเตะดีกว่า
โอ้ตาปีมาให้กำลังใจผู้บ่าว ช่วงบ่ายให้เตะเข่าเด้อโอ้โห โน่นาเตะเข่า ว่าโตเก่งแต่ว่าสาวขาเหียนเตะเข่าสมือเลยวันนี้แม่
มันบ่ได้ตก
โอ้หน่อยๆพลังหลายแท้
จัดได้เตะบอลให้ ตูดไปก่อน
เตะให้กับไป
เฮ้ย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  คึกแล้วคึกแล้วผู้บ่าววะผู้สาวมาให้กำลังใจตอนบ่ายเอาสาวกะย่างดีผู้บ่าวกะย่างนำ <laughs> สิพาเขาย่างไปซ้าย
ไป อาหารตัวของกินคือ
<laughs> ผู้บ่าวกะย่างนำก้นอยู่พุ่นขาที่หาออกแล้วเด้อปีเอ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ทีนี้ไปไส
ถอยถอยถอย
<laughs> โอ้ไปบอกพี่หัว
เอาเอาบอกนัดเข้าไป
อันโยนไปผู้บ่าวเนี่ยพ่อเต็ม
ไอ้ผู้บ่าวน้ำตัวบ่าวกับท่านกิน
บ่ผู้บ่าวกำลังมาว่าซั่นว่า
ดูนี่ก็คักเลย
โอ้ยหยุดเนี่ยเขาหอมเนี่ยเถิดนั่นนะก็ย่างน้ำก้นอยู่นั่นแหม่ เอ้ยเนาะ เออเฮ็ดจังไดพี่ปีสีดำจังสิฮะ เอาคือดำดีแท้ ของเฮามันคือสร้างเผือกอะ เออสูงกว่ากันบักหลายเลย
น้ำเนาะ
ใหญ่คักอีหลีพี่บัวแม่
ตามอยู่ตาม
หกปีนะคะหกปีเท่ากันแต่ว่าพี่บัวตัวใหญ่มากเลย โอ้ยผู้สาวแม่ มาหาผู้บ่าวมาจังใดจังไปกินหญ้าบ่ายๆอยู่พุ่น หันหลังให้ผู้บ่าวซื้อ <laughs> อ่าใส่เกียร์ถอยกลับขึ้นมาแล้ว
ยางออก
ให้กำลังใจพี่บัวก่อนเด้อพี่บัวสิไปแข่งอีกตอนบ่ายนี่ บอกพี่บัวเตะเข่าด้วยจ้า
โอ้ยมันว่า
หัวสูง
หันหน้าไปหากันได้ไหม
สูงกว่ากันบักคักเลย
เฮ้ย
เขาใหญ่บักคัก
เดี๋ยวลอยจะบอกนัดเข้าไปกินอยู่นี่ เดี๋ยวเลย ไปกินน้ำผู้บ่าวเออ
ผู้บ่าวกับกินเดนผู้สาวจังสั่นละถูกต้องแล้ว
ไปเออมากินน้ำกัน
มันก็สิฮ้อนเนาะมื้อนี้แดดออกเบิ่งเป่าฟูๆอาบกำลังอาบน้ำยังเป่าฟูๆอยู่
ดีแต่น้ำปูนเมียนขยะเก็บขยะ
อืม
เฮ้ย
บัวว่ามาหันมาหันมาให้จุบแน่นะ หันมาให้จุบแน่นะสาวปี พุ่น เจ้าสิแบกหญ้าไปใส่เอิ้นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะดึงเอาน้ำปากเขา <laughs> อันโอ้ยย้อนไว้ผู้บ่าวผู้สาวบ่กินเบิดเหรอ
แต่ว่าปัด มันอยู่ใกล้กันเตียป้าปีกระจุงเติบอยู่
ฮะ สูงบ่ซ้ำกันบ่
แต่ว่าบ่บ่อันยาวท่าน คือพี่บัว
แต่ว่าพี่ปีช่วงสั้นเนาะพี่บัวช่วงยาว แนมๆเบิ่งแล้วก็สิสูสีสูสีกันล่ะ
ปีกำลังอยู่ตรงนั้นเตี้ยๆแฮะ
เออ เออ เออลูกพ่อพูดแล้วพูดแล้วกอดแล้ว กอดแล้ว
สาวนาโน่บ่หอมกำลังสาวนาโน่กำลังกินอย่างเดียว
สาวนาโน่คือเก่งแท้เตะบอลเขา เอ๊ะเอ๊ะตามจี้ครับตามจี้อย่างเดียวครับ <laughs> ไอ้ยะไอ้ยะ เอ้ยเยอะเยอะเยอะโอ้โห โชว์โชว์ครับโชว์ครับพี่บัวว่า ล่องเชิงเบิงล่องเชิงเบิงสิเป็นจังใดว่าซั่น เอ้ย มันบักนัดเพิ่นสิเบิดนั่นแหม เนาะพี่บัว
ไปกินให้ไหมก่อน จะตั้งเหมือนเลย
อืม นิ่งแล้วบัดนี้เอ้า เออ เออพี่บัวดึงดึงเข้าไปใกล้ๆพุ่นเออดึงแนวกินไปใกล้ๆเดี๋ยวพี่ปีก็ไปหาเอง พี่ปีตามตามของกินนะคะถ้ามีของกินปีบอกหนูอยู่ได้ บัวดึงขาไว้บัวดึงขาไว้
ตั้งเผือกตั้งเผือกก็ตั้งดำ
จางเผือกกระจางดำ พี่ปีบ่ต้องตาสีกับกับเผือกแล้วค่ะนี่โอ้ยยะโอ้ยยะ <laughs> ตีตองตับตับเลย <laughs> โอ้พี่ปีเล่นหนี <laughs> โอ้พี่ปีหนีเฮ็ดหยังลูกหนีเฮ็ดหยัง โอ้ยโอ้ยนั่นเห็นว่าผู้บ่าวนอนอ่อนแล้วโอ้ย โอ้ยผู้สาวย่างหนีผู้บ่าวอ่อนแล้วแหม่ สิไปตาย อืมอืม ใส่เกียร์ถอยใส่เกียร์ถอย
นะเฮ้ย ถอยถอย
เอ้ย <laughs> อย่าไปกินน้องเขาหลายเขาว่าเอ้ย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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็วค่ะไปเร็วผู้บ่าวไล่เร็ว <laughs> ผู้บ่าวไล่เร็ว
ผมมาหาเขาจะเทียน
<laughs> บ่ผู้บ่าวว่า มามาโดนโดนมาเทื่อกับมาอันกินตาหญ้าเว้ยผู้บ่าวว่าสิไปก็ไปเด้อว่าซั่นพี่บัวว่า สิไปก็ฟ้าวไปเด้อปีเอ้ยว่าซั่นใจหายละเด้อ มาก็บ่ให้หอมแน่เขาว่า แม่นบ่พี่บัว เนาะ ผู้สาวจังได้มาหาหลอกกินแต่หญ้าผู้เบา มาหลอกกินหญ้าเขาแล้วก็ไปติพี่ปี หาปี ไต มาหลอกกินหญ้าเขาแล้วก็ไป เออได้หญ้าคำบักใหญ่เลยหอบไว้เลยค่ะหอบไว้เลยไปกันไป <laughs> งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ
ไปไป
ใจสวยก่อนใจสวยเร็ว
เสียงด้วย
เอ๋
เสียงด้วย
ยอดเนี่ยเป็นหยังเอ๋
เสียงลงดิ เสียงลงเสียง
ไปกันเด้อพี่บัวเบิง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  ผู้บ่าวผู้บ่าวเอาบายบายผู้บ่าวเนี่ยบายบายบ่ข้ากินอยู่นี่ ไหนบาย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 กัน บายบายพี่บัวก่อนเร็วเร็วเร็ว
ไปเลย
เออ หอบหญ้าไว้อยู่ค่ะเดี๋ยวให้หญ้าหมดก่อน ไปบาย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 เออบายบายผู้บ่าวบายบายผู้บ่าวบาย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 ดีดี เออบาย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 ไปก่อนเด้อพี่บัวไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวมาเล่นน้ำใหม่จ้า ให้ช่วงบ่ายเตะบอลให้เขาเด้อจ้า
ไปไปไป ไปดิ บาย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 
เออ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 เอ้ยไปวันนี้กันเด้อไปกันเด้อผู้บ่าวเอ้ย
เดี๋ยวด้วย เดี๋ยวด้วย
เฮ้ย ขอบคุณสำหรับสับปะรดค่ะ <laughs>